อำเภอที่เล็กที่สุดในประเทศไทย สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมานานนับร้อยปี มีธรรมชาติ ความงดงาม แตกต่างไปจากสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ มีบรรยากาศที่เงียบสงบ อากาศบริสุทธิ์ แถมยังเป็นเกาะน่าเที่ยวในบรรยากาศแบบท้องถิ่น สัมผัสวิถีชีวิตชาวเลกับที่นี่ เกาะสีชังชลบุรี เดี๋ยวทริปนี้เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันที่เกาะสีชัง ต้องบอกว่าเกาะสีชังเนี่ยเป็นเกาะที่สวยงามมากแถมอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย คือเราขับรถเนี่ยจากที่ออฟฟิศของผมเนี่ยไปที่ท่าเรือศรีราชา เราต้องนั่งเรือจากท่าเรือศรีราชาเนี่ยไปที่เกาะสีชังต่อ ทั้งหมดเนี่ยกินเวลาแบบไม่เกิน 3 ชั่วโมงด้วยซ้ำครับผม แล้วต้องบอกว่าที่นั่นเนี่ยมีทั้งที่พักสวยๆบรรยากาศดี แล้วตลอดทริปของเราในครั้งนี้เนี่ยเราก็เดินทางมาพร้อมกับรถคันนี้เลย MG VS HEV รถ SUV Hybrid รุ่นล่าสุดจากทาง MG ที่ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ VTI Tech ความจุ 1.5 ลิตร กำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ถึง 109 แรงม้ากันเลย และมอเตอร์ไฟฟ้าที่กำลังสูงสุดอยู่ที่ 95 แรงม้า เมื่อทั้ง 2 ตัวทำงานร่วมกันเนี่ยก็จะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 177 แรงม้า ส่วนภายในห้องโดยสารมีการออกแบบใหม่แตกต่างไปจากเดิม โดยมีไฮไลท์เด็ดอยู่ที่หน้าจอเลยครับผม เพราะว่าเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ที่แสดงข้อมูลการขับขี่ หน้าจอเนี่ยขนาดถึง 12.3 นิ้วกันเลย และข้างๆก็ยังมีจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วเช่นเดียวกัน ช่วยเพิ่มบรรยากาศในการขับขี่ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยครับ แต่ถ้าไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนี่ยสำหรับรถคันนี้ก็คือเรื่องของความประหยัดน้ำมันระหว่างที่ผมกับทีมงานเนี่ยขับมาที่เกาะสีชัง อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยทดสอบกันดูนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 21 กิโลเมตรต่อลิตร หรือว่ารถรุ่นนี้เนี่ยประหยัดน้ำมันอยู่ดีครับ เปิดซันรูฟ ตอนนี้นะคุณผู้ชมเราก็อยู่กันที่ท่าเรือเกาะลอยศรีราชา เดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยเราจะข้ามฝั่งไปที่เกาะสีชังกัน โดยระหว่างทางที่เรานั่งเรือเนี่ยมันจะกินเวลาอยู่ประมาณ 45 นาที เราก็จะถึงเกาะสีชังแล้วเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมกับทีมงานต้องรีบกันหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปไม่ทันนะคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวผมไปซื้อตั๋วก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะสีชังกันครับ ตอนนี้นะคุณผู้ชมเราก็มาอยู่กันที่เกาะสีชังกันแล้ว ซึ่งเอาจริงๆนะคุณผู้ชมเวลาที่ผมใช้เดินทางเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 35 นาทีเองเพราะว่าวันนี้เนี่ยคลื่นไม่ค่อยแรงนะครับผมก็ถือว่าโชคงามยามดี และนี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่ผมได้มาที่เกาะสีชัง ต้องบอกว่าบรรยากาศโดยรอบดีมากครับผมแถมน้ำทะเลเนี่ยใสมาก แต่เพิ่งมาถึงนะเนี่ยผมเริ่มจะคอแห้งแล้วและผมได้ยินมาว่าที่เกาะสีชังเนี่ยเขามีร้านกาแฟร้านหนึ่งที่เป็นร้านที่เขาขึ้นชื่อเลยงั้นเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปที่ร้านนั้นเป็นที่แรกกันเลยครับไป จากที่เราเพิ่งลงจากท่าเรือมาครับผมกับทีมงานเนี่ยก็รีบไปเก็บของในที่พักกันก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปหาสิ่งที่ทีมงานของเราทุกคนเนี่ยโปรดปรานนะครับ นั่นก็คือกาแฟครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านบ้านคุณทวด ร้านนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็คลาสสิกดีนะ และจากที่ผมชิมกาแฟมา ถือว่าเข้มข้นใช้ได้เลยครับผม แล้วเดี๋ยวผมขอไปชิลจิบกาแฟแป๊บหนึ่งแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่แรกของเกาะสีชังกันครับผม ตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่มณฑปรอยพระพุทธบาทนะครับผม ซึ่งบนนี้เนี่ยผมจะบอกว่าคือเรามาถึงเกาะสีชังกันแล้วอ่ะเราก็ต้องมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นสิริมงคลของเราในทริปนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีทั้งพระพุทธรูปแล้วก็รอยพระพุทธบาทให้เราได้สักการะบูชากัน และบนนี้เนี่ยถือว่าเป็นของแถมนะเรายังจะได้เห็นวิวของเกาะสีชังด้วย ซึ่งก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับ ก็จะมีทั้งภูเขาบ้านเมืองแล้วก็ท่าเรือ ซึ่งเป็นภาพที่สวยมาก แล้วถ้าเราเดินขึ้นบันไดเนี่ยไปอีกประมาณ 300 ขั้น เราก็จะถึงจุดหนึ่งแล้วจุดนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเราสามารถเห็นวิวของเกาะสีชังได้แบบ 360 องศาเลย ผมบอกเลยนะ ถ้าคุณผู้ชมไปที่จุดนั้นเนี่ยโหต้องไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
I deleted all the pictures of you I had on my Instagram. You can't see it in my dreams. I hold you closest like I wish I can.
อุ้ยวิวดีมากเลยครับคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของเกาะสีชังนะครับผมก็คือช่องเขาขาดครับผม ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมจริง ๆ แล้วเขาจะเป็นผาหินที่เขาแยกออกจากกัน แต่จากที่ผมเดินมาดูนะ บรรยากาศดีมากเลยครับผมคือเราจะได้feeling ความเป็นแบบเดินบนผาหินมองลงไปก็เป็นทะเล แถมรอบๆเนี่ยก็เป็นภูเขาธรรมชาติสวยมากเลยวิวดีมาก ผมคิดว่านะวิวดีๆ แบบนี้เนี่ย น้อยที่มากที่จะมีก็คือแบบไม่ได้หาวิวดีๆ แบบนี้ได้ง่ายๆอ่ะคุณผู้ชม ไม่เชื่อเนี่ย คุณผู้ชมก็ลองดูรอบๆตัวผมสิครับ อ๋อ
Broken hearted. What's that show we watched together? I can just remember you and me. Flipping channels, but my mind is watching slideshows of our memories. It's late at night, I know you're gone, and I can't sleep 'cause you moved on. I wish we tried, 'cause maybe you'd be here tonight. Maybe you'd be here tonight. Oh, why do we end up broken hearted? Oh, running right back to where we started. Trying to
โหวิวที่นี่เนี่ยสวยมากจริงๆ ตอนนี้เนี่ยผมก็เข้ามาในที่พักกันแล้ว ซึ่งนี่ก็คือวิวของที่พักผมนี่ ที่พักของผมเป็นยังไงล่ะวิวสวยใช่ไหม ที่นี่นะคุณผู้ชมก็คือที่ The Anchor นะครับผมที่พักของเขาเนี่ยก็จะเป็นที่พักสไตล์ลอฟท์ก็จะมีวิวให้เลือกหลายแบบเลยทั้งวิวที่เป็นแบบสวนหรือว่าริมทะเลแบบนี้ครับผมซึ่งผมบอกเลยนะคุณผู้ชมว่าที่นี่เนี่ยเหมาะมากเลยกับการพักผ่อนทั้งห้องพักที่สวยแล้วก็วิวดีๆแบบนี้ครับผม งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราเที่ยวกันมาทั้งวันแล้วเดี๋ยวผมกับทีมงานเนี่ยขอตัวไปพักผ่อนกันก่อน แต่วันนี้เนี่ยเรายังไม่จบแค่นี้ครับผมเพราะว่าวันนี้เนี่ยที่นี่เขามีร้านอาหารด้วย เดี๋ยวเราจะมาทานดินเนอร์กับวิวสวยๆแบบนี้กันครับผมโหฟินสุดๆแน่นอน สวัสดียามเช้าครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่เกาะสีชังเหมือนเดิม ตอนนี้นะคุณผู้ชมจุดที่ผมอยู่เนี่ยคือท่าเทียบเรือประมง คือผมต้องบอกอย่างนี้ที่เกาะสีชังเนี่ยเขาก็จะมีชาวบ้านที่เขาใช้วิถีชีวิตแบบการทำประมงจริงๆอ่ะก็คือแบบการหาปลานะครับผม แล้วจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่พอชาวบ้านเนี่ยเขาหาปลาจากทะเลมาได้ เขาก็จะเอามาขึ้นฝั่งกันตรงนี้นี่แหละ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นวิถีชีวิตของเขา แล้วก็อาหารทะเลสดๆครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจะจับอะไรกันได้บ้างไป เนี่ยเมื่อกี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาเอาปลามาวางกันเยอะมากเลยนะ คือลุงครับผมอยากรู้ไปทีนึงอะได้ขนาดเนี้ยถือว่าเยอะไหม
ก็เยอะอยู่ครับสำหรับปลานะเยอะอยู่
อย่างรอบนี้ได้มาเท่าไหร่ครับ
ได้มา10ประมาณ20ตัวได้ครับ
โอ้แล้วผมเห็นมีปลาตรงที่มันวางอยู่ตรงเนี้ยครับที่ตัวใหญ่ๆเลยคือปลาอะไรอะครับ
ปลาอินทรีครับ
ปลาอินทรี
ครับ
อย่างนั้นประมาณขนาดประมาณกิโลอะครับ
มัน วันนี้มีตัวใหญ่สุด6กิโลครับ ตอนนั้นก็ปลา3โล4กิโล5กิโล
โอ้ ถือว่าวันนี้ได้เยอะเลยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่เขาได้เพิ่มมาอีกแล้ว
มันหลงอยู่ครับหลง
<laughs> นี่เขาก็จะมีหมึกด้วยนะ
วางไว้
ปกติที่เวลาออกไปหากันเนี่ยไปหาอะไรกันบ้างครับส่วนใหญ่แล้ว
ก็เป็นปลาหมึก กับปลาอินทรีนี่เลยครับ ส่วนมากเป็นเรือไดหมึกนะ
นี่นะเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นภาพไปก่อนหน้านี้เนี่ยคือจะเป็นของคุณลุงเขาหมดเลยนะโหสุดยอดครับผม แล้วลุงพอปลาที่เราได้มาเนี่ยได้มาเยอะขนาดนี้เนี่ยเอาไปทำอะไรต่อครับ
ก็ ไปขายครับไปขายให้ ตามร้านอาหารเขาก็สั่งครับ
อย่างนี้นี่ราคาดีเลย
แล้วก็ พอดีเหมือนกันครับ
<laughs> ก็คือจะเป็นเหมือนงานหลักๆที่วิถีชีวิตของคนที่นี่ก็จะทำกัน
ถ้าเราดองสดๆ ครับ
ก็จะออกไปหาปลาเลยใช่ไหมครับ
ครับหาปลาหาปลาหมึก ก็มีเรือตกปลาด้วยนะครับเรือเล็กๆรับ ตกปลา
ถ้ามาตอนเช้าๆเนี่ยก็คือจะเห็นเรือเป็นเรือประมงเนี่ยเต็มเลยนะคุณผู้ชมงั้นวันนี้ผมขอบคุณลุงมากนะครับผมขอโทษที่มารบกวนเวลานะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
เมื่อกี้เนี่ยคุณผู้ชมหลังจากที่เราเห็นชาวประมงเขาเอาอาหารทะเลขึ้นมาแบบสดๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอเขาเอาอาหารทะเลขึ้นมาเสร็จแล้วใช่ไหมเขาจะเอาไปไว้ข้างหน้าท่าเรือคุณผู้ชม แล้วทีนี้เนี่ยตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะทำการแล่ปลาหรือว่าเอาพวกอาหารทะเลเนี่ยไปแปรรูปครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเขาเนี่ยจะเอาไปทำอะไรกันบ้างไป ป้าครับนี่หมึกตากแห้งมาครับ
แห้งจ้ะ ต้องแห้งแก่งเลย แล้วก็ไปแพ็ค
ของขึ้นชื่อของเกาะสีชังนี่ก็คือทำตรงนี้เลยนะ
จ้ะ จ้ะ
โอ้แสดงว่าของขึ้นชื่อนี่คือป้าเป็นคนทำเลย
เจ้าของเขาคือเนี่ยผู้หญิงคนใส่เสื้อลายดอก
อ๋อ แต่คนทำเป็นป้าไงโธ่
จ้ะ
ก็ต้องบอกว่าของขึ้นชื่อนี่มาจากป้าก็เลยนะครับผม
<laughs> ใช่นี่เป็นพนักงานตากอันตรงนั้นพนักงานผ่า
คือตรงนี้เขาก็จะมีหลายหน่วยนะครับ
ใช่มีหลายหน่วยงาน
อันนี้คือใช่หมึกที่เพิ่งขึ้นมาจากเรือเมื่อกี้ป่ะครับ
จ้ะ ขึ้นจากเรือ
โหทำกันสดๆเลย
ทำกันสดๆเลย
โอ้กว่าจะมาเป็นหมึกแดดเดียวแบบแห้งๆที่เราเห็นกันนี่
จ้ะ จ้ะ
ใช้เวลานานไหมครับตากนานไหม
ก็อย่างเย็นเนี่ยเก็บไปอบก่อนแล้วเช้าก็ลอกตาก ถ้าแดดเดียวก็ครึ่งแดด
ก็ตากตอนเช้าแล้วก็มาเก็บอีกทีตอนเย็นใช่ไหมครับ
ตอน ไม่อะตากเนี่ยตอนเช้าแล้วไปเก็บอีกทีก็เก็บเข้าไปอบอย่างเงี้ยต้องอบ
อ๋อ ก็คือเหมือนพอตากแดดเสร็จแล้วเนี่ยก็อาจจะเอาไปอบอีกรอบนึง
เอาเพลงให้มันแห้ง ถ้าไม่มี
โหน่ากินอ่ะอย่างนักท่องเที่ยวนี่มาซื้อกันเยอะไหมครับ
ก็มาซื้อกันตลอดมากันเรื่อย
มาซื้อเหมือนแบบว่าเป็น feel ของฝากนะครับ
ๆเป็นของฝากกัน
โอ้ยเยอะมากเลยคุณผู้ชมนี่คือมาดูวิธีการทำก็ได้นะหรือว่าถ้าคุณผู้ชมอยากกินหมึกแดดเดียวอร่อยอร่อยสดๆเลยเนี่ยที่นี่เขาก็มีทำให้ครับผมงั้นขอบคุณป้ามากเลยนะครับขอบคุณครับ จากที่ผมดูเนี่ยคุณผู้ชมในตรงท่าเทียบเรือประมงเนี่ยพอเขาได้อาหารทะเลสดๆมาเนี่ยเขาก็จะเอามาทำกันตรงท่าเรือเลยก็จะมีทั้งที่แปรรูปเขาก็แปรรูปมาตรงนี้เลยหรือว่าเท่าที่ผมสังเกตนะก็จะมีคนเนี่ยมาซื้ออาหารทะเลสดๆจากตรงนี้เนี่ยไปทานด้วยผมคิดว่านะถ้าเรามาเที่ยวกันเนี่ยตื่นมาเช้าๆนะมาซื้ออาหารทะเลซีฟู้ดสดๆแล้วตอนเย็นก็ไปนั่งกินกันเนี่ยผมว่าโหได้อาหารแบบซีฟู้ดสดๆแน่นอนครับผม
With you, the sun is shining 24/7. 'Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you. Ooh, you catch me like a leaf falling from a tree.
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่หาดถ้ำพัง ซึ่งเป็นหาดแห่งเดียวคือเป็นหาดทรายแห่งเดียวในเกาะสีชังครับผม ซึ่งผมต้องบอกว่ารอบๆเกาะสีชังเนี่ยส่วนใหญ่โซนริมน้ำเนี่ยเขาจะเป็นโขดหินก็อาจจะลงเล่นน้ำลำบากนิดนึง แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นหาดทรายเลยครับผมแล้วน้ำเนี่ยต้องบอกว่าใสมาก และนอกจากจะลงไปเล่นน้ำเนี่ยที่นี่เขาก็ยังมีกิจกรรมด้วยทั้งพาย SUP board พายเรือคายักผมว่าเหมาะมากเลยครับสำหรับใครที่มาเกาะสีชังเนี่ยแล้วอยากจะมาว่ายน้ำชิวๆโหตอบโจทย์เลยครับที่นี่
Baby, take my hand, hold it tight, just like you do. Feels so good, so good. When I wake up in the morning and I see your face, I'm becoming blind by your dazzling grace. What a beautiful feeling to be close to you. There's nothing else I wanna do. Ooh, and from the fields of flowers you chose to pick me. You're spreading sugar on my
ที่เกาะสีชังแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งป่าไม้และท้องทะเลทำให้มาที่นี่เนี่ยก็ยังเห็นวิถีชีวิตชาวประมงแบบพื้นบ้านอยู่ เป็นเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น แถมความน่ารักของชาวบ้าน แสดงออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ กินอาหารง่ายๆ อยู่กันแบบบ้านๆเป็นความสวยงามที่ไม่ได้ปรุงแต่ง ใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็เห็นแต่รอยยิ้มที่พร้อมต้อนรับผมและนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาเยือนแถมผู้คนที่นี่เนี่ยก็ยังใจดีอีกด้วย เดินไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็จะทักทายนักท่องเที่ยวตลอด ผมเห็นวิถีชีวิตของคนที่นี่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าประทับใจมากเลยครับ
And I do, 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 I wanna marry you. 'Cause when you're around, I know it's true. The way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you.
ตลอดทริปการมาเที่ยวเกาะสีชังของผมในครั้งนี้นะครับผม จะปิดธรรมดาก็คงไม่ได้ เราก็ต้องมาปิดกันตรง เหวนี่แหละครับผม <laughs> ก็ผมอยากจะพูดถึงเกาะสีชังนิดนึงตั้งแต่ก่อนที่ผมจะมาเลยนะด้วยความที่ผมมาเกาะสีชังครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกเลย นักท่องเที่ยวก็อาจจะไม่ได้เยอะแล้วมันสงบมากครับ คือได้ความเป็นเกาะ private สุดๆอะชาวบ้านที่เขาอยู่ในชุมชนนี้จริงๆเนี่ยหรือก็คือพวกชาวประมงเนี่ยครับ เขาก็คุยกับเราแบบ friendly อะคุณผู้ชมก็คือคุยเหมือนแบบว่าเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานเลย ก็ผมคิดว่านะ การมาเที่ยวที่นี่เนี่ยมีทะเลมีภูเขาด้วยนะ แล้วก็มีวิวสวยๆเพียบเลยแถมอาหารเนี่ยต้องบอกว่าอร่อยมากครับผม ผมแนะนำเลยเกาะสีชังเนี่ยคุณผู้ชมต้องมาให้ได้ แต่ตอนนี้พี่ผมไปได้ยังเนี่ย อันนี้จริงจังนะ
Why do we end up broken hearted?